เอาแล้วโอ้โหลอตเทน เจสซาโดลอตเทนฟิล กูโดด เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เอกปิดไมค์ครับ
เฮ้ยปิดใหม่เฮ้ยปิดใหม่เฮ้ยใครปิดใหม่ครับตาเตล
อุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยกดเฟซกดเฟซอยู่กับพี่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  ไอแดงมันเป็นนักสู้ที่ดูค่อนข้างปัดเปรียวสวย เอาโดนปลด วายวายโดนปลดสเตลวาย ผ้าคลุมแดงหมดเลยจ้า โอ้โห ทุกคนดูตรงนี้ดิแมทเทพไม้นี้แผ่นหนึ่งเจอไม้วัวอีกโอ้โห พี่ปั่นอยู่ไม้วัวนะ
หนูปั่นอยู่กลางๆโล่ง
วิ่งมาหาพี่ไม้วัว หน้าต่าง สวย ผมรอผมรอผมผมปั่นรอน้องเดี๋ยวเครื่องมันเสร็จเร็ว เฮ้ยกูบอกให้เวต้ามาไม้วัวมิกกี้มาทำไม ผมมาแล้ว
What the fuck?
บอกให้เวต้ามาไม้วัวมิกกี้มาทำไมวะ เฮ้ยยัดไม้มาแล้ว เฮ้ยหันหน้าว่ะหันหน้าว่ะ ลอกว่ะหน้าลอกว่ะ เฮ้ยหมุนตัวว่ะ <laughs> เดินธรรมดายังติดอยู่เลยเฮ้ยชะเง้อว่ะชะเง้อว่ะชะเง้อว่ะย่อว่ะ <laughs>
ๆใช่วัน
หาไม่เจอ ยังปั่นนะสัส ชะเง้ออะไรชะเง้ออะไรชะเง้ออะไร เฮ้ยเฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วมาเออไอ้เหี้ยปลดสเตลไม่ได้สักทีกูไม่ไหวแล้ว มา เออแบบนี้ไปเลยปลดไม่ได้สักทีแม่งยากเย็นนักจะปลดสเตลแต่ละทีเนี่ย รู้จักคอมโบปะแม่เทพบ้านฟ้ารู้จักปะ ยัง ไปไล่คนอื่นกูจะทำ quest อะไรครับหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยบล็อกหน่อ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 ยสวยสวยสวย ต่างวันไฟยังไม่เปิด
เอ็งหนูปั่นอยู่ตรง ข้างๆแม็กเทศที่พี่เอกเดินมา
โอเคโอเคไปเดี๋ยวไป
หนูรอหนูรอ
ปัน
หาพี่เอก
อยู่กับทศ ข้างหลังพี่เนี่ย บ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะ โอ้แต้มปั่นกูเพิ่งจะมีไอเวนเนี่ย ยังดีนะได้ปั่นสามเนี่ย มานี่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 
What the fuck?
คุณโลกครับ อันนี้แหละคือวิธีปลด stealth ปลดเฟสที่ดีที่สุด นะครับวิ่งเข้าหาไปเลยไม่ต้องจ้องเออ จ้องยากย่องเย็นนักไม่ต้องจ้อง บล็อกสาม บล็อก บล็อก ดมหน่อยขอดมหน่อยขอดมหน่อย <laughs> ยังไงก็หลุดอะผมว่านะ ไอ้เมียร่อนแจ๊บอะเอ้าไอ้ทศไม่ดิ้น ไอ้ทศอ่อนเกินไอ้ทศอ่อนเกิน อยู่ไหนวะ ช่วยเองช่วยเองพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง มาลุมฮิวบ้านฟ้ามาลุมฮิวบ้านฟ้าดู พี่ฮิวก่อนพี่ฮิวก่อนพี่ฮิวก่อนพี่ฮิวให้พี่ฮิวให้ก่อน ล็อกฟี่อีสปอร์ต ไอ้ทนไม่ดิ้นไอ้ทนอ่อนนะ คือเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าเก้าเก้าแน่นอน
เด็กแบกอะเด็ก
ในพ่องหมา เฮ้ยเฮ้ยมันลุมปั่นเครื่องนี้เร็วเครื่องเดิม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  มาลุมฮิวก่อนมาลุมฮิวก่อนมาลุมฮิวก่อนที่เดิม
เสาเดิมอะพี่
เอาเดิมเหรอ ไอ้รถไป รถไปก่อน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 
ติดเสา
กล่องเร็ว ติดเตาเหรอ
ใช่
ไปหาเวต้าแล้วไอ้ทศมา บิกกี้มาช่วยให้ทศเปิดประตู
แตก แตกแตกแตก
เตียวแตกเตียวแตกเตียวแตก
กลับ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 
กลับมากลับมากลับมาอ๋ออ๋อ
อยู่ไหนอะ
โอเคเตียวแตกอยู่ในแมสอยู่ในแมส เตียวไม่แตกหรอกกูอาจจะแตก เอาเอาอยู่กูอยู่กูอยู่กู โอ้โหไอ้เหี้ยผมจะโดดเข้าตู้อย่าให้เขาได้ยินเสียงนะ ถ้าเขาไม่อุ้มพี่ไม่ได้แทงหลังนะทศไปรอประตูนู้นนะเฮ้ยไปหาเวต้าไปหาเวต้า กลับมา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  สวย
ตู้อยู่ ตู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ประตูอยู่ตรงข้ามเลยตรงข้ามตรงข้ามบ้านตรงที่พี่เนี่ยกำลังวิ่งมาเนี่ย
หลุมอยู่รถแดง
มามาฮิวก่อนมาฮิวหน้าประตูนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นหน้าประตูนี้ให้วิ่งวิ่งมาวิ่งหาให้เจอ
เจอแล้วประตูหนึ่ง
มาลุมฮิวบ้านฟ้ามาลุมฮิวบ้านฟ้ามาลุมมาลุมฮิวบ้านมิกกี้มามิกกี้มา
พี่เอกหลุมอยู่รถแดงนะ
เอารถอยู่รถแดงเหรอ
ใช่
เบต้าอยู่ไหน
หนูอยู่หนูเปิดประตูอีกประตูหนึ่งอยู่
อ๋อ เฮ้ยของมาแล้วของมาแล้ว เปิดให้เสร็จเปิดให้เสร็จ
เสร็จแล้ว
เลยเปิดเลยเปิดเลย มาข้างในมาข้างในหน่อยมาข้างในหน่อยเอ้าไอ้เหี้ย
พี่เช็คออก
อะไรกันครับนะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็วิ่งออก โอ้โห แม่ง ถ้าผมฮิวอีกสองคนนะ เสร็จเป็นเนี้ย ผมบอกเลย แค่แต้มสามหมื่นอะ แสนห้าครับ <laughs>